10,000 ขุนเขาถ้ำสยบมาร ผ่านเหตุการณ์เทพอสูรฟื้นคืนชีพแล้ว ท้องฟ้าเหนือบริเวณถ้ำสยบมารซึ่งปกติจะถูกปกคลุมด้วยเมฆดำทะมึนรวมถึงหมอกดำ ที่ลอยเวียนวนอยู่ตรงหน้าปากถ้ำ บัดนี้ต่างอันตรธานหายไปหมดสิ้น ไม่เว้นกระทั่งลมเย็นๆที่พัดออกจากถ้ำตลอดเวลาด้วย แต่ว่าท้องฟ้ายังคงขมุกมัว เทือกเขายังคงรกร้าง รูปปั้นสตรีตรงกลางปากถ้ำ ยังคงยืนตากลมตากฝนอยู่ที่เดิมจะแปลกไปก็คือเบื้องหน้าของนางในตอนนี้ กลับยืนไว้ด้วยหนุ่มน้อยในชุดผ้าไหมสีสดรูปโฉมหล่อเหลาจนแทบจะพูดได้ว่า งามหยดเยิ้มอยู่คนหนึ่งใบหน้าขาวผ่องเกินกว่าสตรีทั่วไป คิ้วเรียวตาแดงปากบางคางแหลมเพ่งพิศให้ดีๆเขาหน้านี้กลับละม้ายคล้ายคลึงกับรูปปั้นอยู่หลายส่วนหนุ่มน้อยที่หล่อเหลาจนเหลือเชื่อคนนี้ก็คือเทพอสูรที่เพิ่งฟื้นคืนชีพใครจะคิด อสูรที่ชนเผ่าชายแดนใต้ผวาหวาดกลัวกันมาอย่างช้านาน ถึงกับเป็นหนุ่มน้อยรูปงามคนหนึ่งนับจากวันที่ฟื้นคืน ไม่ทราบว่าทำไม แม้จะไม่ออกอาละวาดเข่นฆ่าผู้คนเป็นการใหญ่แต่เทพอสูร ก็ไม่ได้แสดงถึงความปิติยินดีกลับเอาแต่ยืนเซื่องซึมมองรูปปั้นของหลิงหลงอยู่เช่นนั้นเงามืดขยับเข้ามาใกล้เป็นปีศาจเผ่าเวทลอยตัวมาหยุดตรงด้านหลังท่านเทพอสูรเทพอสูรไม่ขยับ หน้าก็ไม่หัน ขณะถามว่าเป็นอย่างไรบ้างปีศาจเผ่าเวทจับจ้องแผ่นหลังของหนุ่มน้อยในชุดผ้าไหมสีสดขณะรายงานราชันปีศาจทั้ง13ได้สยบชนเผ่าที่เหลืออยู่ใน10,000ขุนเขาไว้หมดแล้วทุกคนล้วนรอคำสั่งของท่านเทพอสูรเพียงผู้เดียวร่างนั้นจึงค่อยๆขยับหันมา ถามอย่างเฉื่อยชาว่ายังเหลืออยู่อีกกี่เผ่าปีศาจเผ่าเวทตอบว่า บัดนี้เหลือเพียง37ในช่วง100 ปีหลังภายใน10,000ขุนเขาไร้ซึ่งผู้นำชนเผ่าเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเข่นฆ่าล้างพันกันเอง จนบางเผ่าสูญสิ้นตายเรียบเทพอสูรหัวเราะสีหน้าปราศจากแววผิดหวังหรือเห็นใจ สายตาแวววาบดุร้ายปีศาจเผ่าเวทจู่ๆก็รู้สึกร้อนหน้าดุจเปลวเพลิงลวกอันที่จริงสมควรจะบอกว่าเหลือ38ถึงจะถูกเทพอสูรแย้งยังมีเจ้า ผู้สืบทอดคนสุดท้ายของเผ่าหมอผีดำเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอปีศาจเผ่าเวทก้มหน้าเงียบใบหน้าหล่อเหลานั้นเบือนกับสายตาตกอยู่ที่รูปปั้นอีกครั้งมันเพ่งตาอยู่นาน ก่อนเรียกขึ้นอย่างกระทันหัน เฮยมู่ ปีศาจเผ่าเวทสะดุ้ง ชื่อนี้สำหรับมันเหมือนเป็นแผลลึกในใจ ได้ยินทีไรเหมือนมีมีดมากรีดย้ำ แม้สายตายังติดตรึงอยู่กับรูปปั้น เทพอสูรกลับถามด้วยน้ำเสียงที่เจือจางว่าผ่านมานานแล้ว แต่เมื่อยืนต่อหน้าหลิงหลง เจ้าเคยสำนึกเสียใจบ้างไหม ปีศาจเผ่าเวทเงียบงันไปนาน ก่อนตอบด้วยเสียงเบาบางว่า เคย แววตาผู้ถามสาดประกายแปลกๆขึ้นวูบ น้ำเสียงเปลี่ยนเป็นซึมเศร้าในโลกนี้ นอกจากพี่ใหญ่ที่แปรเปลี่ยนเป็นวิญญาณทมิฬคนนั้นของเจ้า ก็มีเพียงเจ้าที่รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับหลิงหลง สมัยนั้นพวกเจ้าร่วมเดินทางกันมา8 คน บุกป่าฝ่าภูเขาเพื่อไล่ล่าสังหารข้า ตอนนี้พอนึกขึ้นมา เหมือนกับว่าเรื่องราวเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเอง ร่างในชุดดำเริ่มสั่นสะท้าน ภาพในอดีตผุดขึ้นลอยมาอยู่ตรงหน้า เพียงแต่ผู้พูดมิได้สนใจในปฏิกิริยาของผู้ฟัง ทุกถ้อยคำที่กล่าว ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับปีศาจเผ่าเวท มิสู้บอกว่าพูดกับรูปปั้นจะถูกต้องมากกว่า ในสายตาของมัน ยามนี้มีเพียงรูปปั้นนี้เท่านั้น แล้วเจ้าล่ะ น้ำเสียงมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด โศกเศร้า และโกรธเคือง ตกลงเจ้าทำไปเพื่ออะไร รูปปั้นศิลาไม่ตอบ ยังคงยืนประจันหน้ามันอย่างเงียบกริบในใจเจ้า มนุษย์บนโลก ลิขิตแห่งฟ้าหรือธรรมชาติบ้าบอคอแตกอะไรนั่น มันสำคัญมากนักเหรอ พูดถึงตรงนี้ จิ้งคล้ายสะเทือนใจ น้ำเสียงจึงเปลี่ยนเป็นดังขึ้น เจ้าเห็นพวกมันสำคัญกว่าข้า ดังนั้นจึงคิดจะกำจัดข้าเพื่อพวกมันใช่หรือไม่ ใบหน้าหล่อเหลางดงามพันแสยะยิ้มเย็นชา แต่จะบอกอะไรให้ ข้าไม่เคยสนใจเรื่องพวกนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นลิขิตแห่งฟ้า หรือสรรพสัตว์ในโลกล่า พวกมันนับเป็นตัวอะไร น้ำเสียงยิ่งดุดันขึ้น แววตาลุกจ้าแทบเป็นไฟ แต่กลับยิ่งเพิ่มความน่าดูน่าชมให้กับใบหน้างามประหลาดนั้น หากเจ้าต้องการให้ข้าตาย แค่บอกมาคำเดียวก็พอ เจ้ารู้ใช่ไหม มันแผดเสียงสูงใส่ จากนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นลำพึงลำพัน แต่เพราะอะไรเจ้าจึงเห็นพวกมันสำคัญกว่าตัวเอง สำคัญกว่าชีวิตของตัวเอง มันยื่นมือไปลูบไล้ใบหน้า ซึ่งเคยอ่อนละมุน ติดตรึงอยู่ในความทรงจำอย่างช้าๆ หากบัดนี้กลับหยาบกระด้างระคายมือ สัมผัสเย็นเฉียบไร้ซึ่งความอบอุ่นถ่ายทอดขึ้นมาตามฝ่ามือ มันอ้าแขนโอบกอดรูปปั้นไว้ อย่างทนุถนอม ปีศาจเผ่าเวท ยืนมองการกระทำแปลกๆอย่างนั้นอยู่เงียบๆ ข้ารู้ หลิงหลง ข้ารู้เป็นมนุษย์บนโลกนี้ต่างหากที่ทำร้ายเจ้าเทพอสูรพิมพ์ตาลงพึมพำเหมือนละเมอเจ้าวางใจเถอะข้าจะกลบฝังทุกสรรพสิ่งในใต้หล้าให้เป็นเพื่อนเจ้าจากนั้นข้าก็จะตามหาเจ้ารอข้าด้วยนะเสียงนั้นแผ่วเบาจนเงียบหายไป หนุ่มน้อยผู้งามหยาดเยิ้มยังคงยืนกอดรูปปั้นอันเย็นเฉียบอย่างรักใคร่ ปีศาจเผาเวทยืนนิ่งเหมือนท่อนไม้ เมฆดำกลางท้องฟ้าส่งสายอัศนีฝ่าเปรี้ยงจากนั้นเม็ดฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมา สายฝนสาดกระจายเปลี่ยนทิศทางไปตามแรงลมเปลี่ยนโลกใบนี้จนมืดมัวแต่ในความพร่ามัวนั้นปีศาจเผาเวทตะลึงจ้องสายฝนที่หยาดหยดจากแก้มรูปปั้นนั้นช่างเหมือนหยาดหยดน้ำตายิ่งนักย่างเข้าช่วงใบหญ้างอกงามนกขมิ้นบินว่อน ห่างจากเขาเมฆาเขียวไปทางทิศตะวันออก 3,000 ลี้ข้างถนนสายเก่ายาวเหยียดจากต้นหม่อนไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ ร้านเถ้าแก่เหอ ซึ่งอยู่ห่างจากสระน้อยประมาณ1 วันยังคงตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวริมถนน คอยต้อนรับผู้คนที่สัญจรไปมาไม่เปลี่ยนแปลงที่จริงเถ้าแก่เหอ เลิกจำไปแล้วว่าตกลงตัวเองต้อนรับขับสู้ลูกค้าไปมากน้อยเพียงใด เพราะคนที่ผ่านทางมาย่อมมีสารพัดสารเพแต่ในช่วง3 วันนี้ แม้อายุจะมากขึ้นแต่มันคิดว่าจะสามารถจดจำลูกค้าคนนี้ไปจนวันตายอันที่จริงจะเรียกว่าลูกค้าคนหนึ่งก็ไม่ค่อยจะถูกนัก พูดให้ชัดต้องบอกว่าเป็นลูกค้าที่พาวานรมาด้วยตัวหนึ่ง และที่ทิ้งความทรงจำให้มันมากที่สุด ก็คือวานรประหลาดตัวนี้นั้นมี3 ตาเมื่อ3 วันก่อนขณะที่เถ้าแก่เหอยืนรอลูกค้าอยู่หน้าร้านเห็นชายหนุ่มท่าทางเสื่องซึมใบหน้ามอมแมมเต็มไปด้วยฝุ่น เดินมาตามถนนบนไหล่มีวานรนั่งเกาะมาอีกตัว ก็รู้สึกคุ้นๆตาตอนนั้น มันผวาเข้าไปคิดจะพูดโน้มน้าวดึงใจลูกค้าเข้าร้าน คิดไม่ถึงพูดไปแค่นายท่านร้านของข้ามีชาแล้วร้อนสุราลดเลิศมิสู้เข้าไปคำพูดที่เหลือยังไม่ทันหลุดออกจากปากชายหนุ่มหน้าตาซูบเซียวคนนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตารอจนได้สติกลับมา ก็เห็นมันเข้าไปนั่งในร้านเรียบร้อยแล้ว และบนโต๊ะก็มีเงินที่หนักพอจะดื่มกินในร้านไม่หยุดไป3 วันวางอยู่ เถ้าแก่เหอย่อมดีใจเป็นธรรมดา รีบเทสุราส่งกับข้าวแต่ที่นอกเหนือความคาดหมายก็คือลูกค้ากับวานรประหลาด3 ตานี้ ถึงกับพักอยู่ในร้าน3 วัน 3 คืนจริงๆและจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะออกเดินทาง3 วันที่ผ่านมาเถ้าแก่เหอไม่เคยได้ยินเสียงพูดหรือได้เห็นรอยยิ้มจากลูกค้าคนนี้เลย ทุกครั้งที่นำสุราอาหารมาวางไว้บนโต๊ะ มันจะมองกาสุราอย่างเงียบงัน จากนั้นก็เริ่มรินดื่ม เพียงแต่คอมันไม่แข็ง ตามที่เถ้าแก่เหอลองประเมินดูน่าจะไม่ถึงครึ่งกาก็เมาพับหลับไปแล้ว ตรงกันข้ามกับวานรสามตาที่พามาด้วย กลับสร้างความแตกตื่นให้เป็นยิ่งนัก พูดกันตามจริง แม้จะเปิดร้านในสถานที่รกร้างห่างไกล แต่ก็เป็นเส้นทางที่ลูกค้าสัญจรเดินผ่านไปมาไม่น้อย เถ้าแก่เหอจึงพอจะนับได้ว่าเป็นผู้ที่พบเห็นผู้คนและเหตุการณ์มามาก แต่ช่วง3วันนี้มันพร่ำบอกกับตัวเองว่าไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ว่าได้พบกับวานรที่ดื่มสุราเป็นและคอแข็งที่สุดในชีวิตแล้ว แค่ชั่วหนึ่งคืนเท่านั้น สุราทั้งหมดที่มีรวมถึงนาลีแดงสุรารสแรงที่ฝังไว้ใต้ดินไว้หลังร้านนั้น ถูกเจ้าวานรตัวนี้ ขุดขึ้นมาดื่มจนหมดเกลี้ยง แม้เถ้าแก่เหอจะฟังภาษาวานรไม่เข้าใจ แต่คนปัญญาอ่อนก็ยังดูออกว่าเจ้าวานรตัวนี้ต้องการอะไร เดิมทีเถ้าแก่เหอไม่สนใจ คิดไม่ถึงว่าเจ้าวานรตัวร้ายจะหูไวตาไว ถึงกับแอบขโมยเงินที่มันเก็บหอมรอมริบมาโยนเล่นต่อหน้าต่อตา เถ้าแก่เหอหมดปัญญาจะรับมือ และนอกจากนี้ ก็ยังมีเงินของลูกค้าคนนี้ที่จ่ายไว้ล่วงหน้าที่มากเพียงพอจึงสั่งคนงานของร้านในเมือง ที่นำสินค้ามาส่งตามงวดเวลา ให้นำสุรามาเพิ่มให้เป็นพิเศษ ตอนแรกมันยังรู้สึกฉุนเฉียว แต่ผ่านไปนานเข้ากลับเริ่มชอบเจ้าวานรตัวนี้ ซึ่งนอกจากการชอบดื่มสุราก็ไม่มีนิสัยเสียอย่างอื่นเลย ตรงกันข้ามกันกับชอบเล่นสนุกอยู่ในร้าน อารมณ์ดีขึ้นมา ก็ยังเล่นกายกรรมให้หลายท่า ไม่เพียงเถ้าแก่เหอจะชมดูอย่างละลานตาแล้ว บรรดาลูกค้าที่มาอุดหนุน ยังหัวเราะชอบใจ ใช้เวลาอยู่ในร้านมากขึ้น ทำกำไรให้เถ้าแก่เหอขึ้นไม่น้อย แต่ตัวเจ้านายกลับมีนิสัยตรงกันข้าม ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเมาหลับ ยามตื่นขึ้น เพียงกวาดสายตาไร้ประกายไปรอบๆ บางครั้งบางคราว ที่วานรแสนซนที่กลับมาหา แววตามันจึงมีประกายขึ้นเล็กน้อย ยื่นมือไปลูบหัวอย่างเกียจค้าน จากนั้นก็รินสุราดื่มต่อ สักครู่ก็เมาพับหลับไปอีกครั้ง มีบางครั้งเถ้าแก่เหออดคิดไม่ได้ว่า หรือจะเป็นคนเสียสติเพียงแต่ แม้จะเป็นเถ้าแก่ร้านธรรมดา ก็ยังพอดูออกว่าชายหนุ่มผู้นี้แตกต่างไปจากลูกค้าทั่วๆไป เพราะตลอด3วันที่อยู่ที่นี่ ในตอนพลบค่ำ ยุงที่มักจะชุกชุมอยู่ จู่ๆก็หายหัวไปหมด ยิ่งกว่านั้น พอล่วงเข้าเวลายามวิกาล ปกติทุ่งร้างด้านนอกที่มักจะมีเสียงเห่าหอนของหมาป่าก็เปลี่ยนเป็นเงียบกริบเหมือนเป่าสาก คล้ายกับเดรัจฉานเหล่านั้น ถูกอะไรบางอย่างสร้างความตกใจจนหลบลี้หนีหายไปหมด ทำเอาเถ้าแก่เหอที่นอนฟังเสียงเหล่านั้นจนชิน รู้สึกว่า3 วันมานี้ ช่างเงียบวังเวงเกินไป พานเอานอนไม่หลับเสียที ใกล้พลบค่ำของวันนี้ เถ้าแก่เหอปิดสมุดบัญชีและถอนใจยาว เงยหน้ามองออกไปนอกร้าน ด้านนอกมีแสงตะวันลอดเข้ามาในหน้าต่าง พาให้เกิดเงาโต๊ะเก้าอี้ทอดยาวไปบนพื้น คล้ายกับกาลเวลาที่เดินทางผ่านสถานที่นี้ไปอย่างเงียบกริบด้วยเช่นกัน อยู่ดีๆ เถ้าแก่เหอก็รู้สึกหดหู่ใจ นับนับดู มันอยู่มา50 ปีแล้ว แม้คนงานที่มาส่งของจะบอกว่าดูเหมือนคนอายุ40 แต่มันรู้ตัวดีว่าเรี่ยวแรงในปัจจุบันเริ่มเสื่อมถอยลงไปมาก วันเวลาไม่เคยปราณีใคร แล้วจะอยู่แบบนี้ตลอดชีวิตหรือ มันจ้องเงาโต๊ะเก้าอี้บนพื้นอย่างเซื่องซึม เงยหน้ามองก็เห็นรอยแตกกระเทาะตามผนังทั้งสี่ด้านของร้าน แสงอาทิตย์ยามอัสดง อาบไล้ทั่วใบหน้าเผยให้เห็นรอยหยาบกร้านของชีวิต เถ้าแก่เหอถอนใจขึ้น ชีวิตเป็นอนิจจัง อย่าไปคิดถึงมันจะดีกว่า พอปลงได้ก็ดีขึ้น แล้วก็หยิบสมุดบัญชีติดมือพลางเดินไปหาลูกค้ารายเดียวของร้านในขณะนี้ ลูกค้าท่านนี้มักจะนั่งอยู่โต๊ะในสุด ยามนี้ก็เหมือนเคย กำลังเมาหลับฟุบหน้าขอบโต๊ะ ส่วนวานรสามตากลับนั่งอยู่บนโต๊ะ มือซ้ายถือกาสุรา มือขวาหยิบกับแก้มในจาน ดื่มคำ กินคำ อย่างเอร็ดอร่อย เถ้าแก่เหอกระแอมไอเบาๆ เจ้าวานรตัวร้ายเพียงปาดตามามองแมบหนึ่ง ก็เลื่อนความสนใจไปที่กาสุราในมือ เถ้าแก่เหอถอนใจเฮือก เจ้าวานรตัวนี้เป็นเดรัจฉานที่ชอบดื่มสุราที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอ ที่น่าหัวเราะ ก็คือบนหลังยังสะพายถุงสุราไว้อีกใบ แม้จะแบนแห้งไปแล้วก็ตาม เถ้าแก่เหอดึงสายตากลับมา รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยโดยไม่รู้สาเหตุ มันกระแอมไออีกครั้ง ก่อนส่งเสียงเรียกอย่างเกรงใจ นายท่าน นายท่าน แต่ร่างนั้นไม่ขยับแม้แต่น้อย เถ้าแก่เหอยกมือขึ้นเกาศีรษะ สีหน้าไม่ค่อยดี แต่ยังคงพูดต่อไป นายท่าน คือว่าอย่างนี้ เงินที่ท่านจ่ายไว้เมื่อ3 วันก่อน บัดนี้ถูกใช้ออกไปหมดแล้ว ร้านของข้าทุนน้อยกำไรน้อยไม่ทราบว่าชายหนุ่มเมาจริงหรือแกล้งยังคงฟุบหน้าอยู่เช่นนั้น เถ้าแก่เหอถอนใจยาวกล่าวอุบอิบว่าอันที่จริงเงินที่จ่ายไว้ล่วงหน้านับว่าไม่น้อยเลยอย่าว่าแต่จะอยู่กิน3วัน ต่อให้5วันก็ยังพอแต่สัตว์เลี้ยงของท่านตัวนี้ร้ายกาจเหลือเกินเพียงแค่3วันถึงกับดื่มสุราในร้านไปหมด ยังไม่พอสุราสีไหที่เพิ่งส่งมา ก็ยังถูกมันดื่มจนหมดเกลี้ยงพูดถึงตรงนี้ก็ชำเลืองไปมองวานรสามตาอย่างหวาดๆเห็นเจ้าตัวร้ายถลึงตามองตอบอีกทั้งแลบลิ้นปิ้นตาใส่เถ้าแก่เหอได้ลดเสียงลงได้โปรดชำระเงินเพิ่มขึ้นอีกสักเล็กน้อยได้หรือไม่ ที่จริงเงินที่ท่านให้ไว้ก็ถูกสัตว์เลี้ยงของท่านขโมยไป จนบัดนี้ยังไม่คืนค่ายังไม่ทันจะพูดจบ ก็มีเสียงดังปึก เงินก้อนหนึ่งกระเด้งกระดอนอยู่บนโต๊ะพอหยุดนิ่งก็พบว่าเป็นเงินที่ถูกขโมยไปไม่รู้ว่าเจ้าตัวร้ายไปล้วงออกมาจากที่ใด เถ้าแก่เหอรีบคว้ามาเก็บในอกเสื้อแต่แล้วก็ชะงักลังเลมองที่วานรตัวร้ายอีกทีก่อนล้วงออกมาใหม่เปิดอกเสื้อในแล้วซุกเข้าไปเก็บอย่างมิดชิดขณะจะเอ่ยปากพูดต่อ หน้าประตูก็มีเสียงเรียกมีคนอยู่ไหมเถ้าแก่เหอหันควับเห็นหน้าประตูยืนไว้ด้วยคน3คน เป็นชาย2หญิง1คนนำหน้าคือชายชรา มือถือลำไพ่แขวนป้ายทำด้วยผ้าสีขาวเขียนว่าเซียนวิเศษชี้ทาง ข้างๆมันคือดารุณีแรกรุ่นอายุประมาณ 17-18 หน้าตาจิ้มลิ้ม ริมฝีปากประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆหนึ่งชราหนึ่งเยาว์วัยนี้ หนึ่งมีกลิ่นอายเซียนผู้หลุดพ้นหนึ่งแจ่มใสงดงามน่ารักแต่ที่ด้านหลังกลับยืนไว้ด้วยชายชรากลางคนหิ้วสัมภาระพลุงพลังรูปร่างสูงใหญ่กว่าคนทั่วไปเขาหน้าเหมือนสุนัขเห็นแล้วชวนให้รู้สึกชิงชังรังเกียจเถ้าแก่เหอรีบเดินเข้ามาเพื่อต้อนรับแต่อย่างไรชายหนุ่มเจ้าของวานรก็เมาพับเห็นได้ชัดว่าหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเขาจึงไปต้อนรับลูกค้าใหม่จะดีกว่ามี ยินดีต้อนรับไม่ทราบว่าท่านทั้งสามจะทานอาหารอะไรหรือว่าพักแรมหรือทั้งสองอย่างเลยชายชราหัวเราะเป็นไรเถ้าแก่เหอจำพวกเราไม่ได้แล้วเหรอเถ้าแก่เหอชะงักแต่หลังจากมองอยู่นานกลับนึกไม่ออกมันเปิดร้านข้างทางสายทางเปล่าเปลี่ยวนี้มาเนิ่นนาน ลูกค้าที่สัญจรไปมามีมากมาย จะจำหน้าทุกคนได้อย่างไร ขอประทานโทษนะครับทุกท่าน ข้าน้อยอายุมากแล้ว ความจำเริ่มแย่เต็มทน ชายชรามีสีหน้าบึ้งตึง โคลงศีรษะถอนใจ เฮ้อ น่าเสียดาย ปุถุชนคนธรรมดาส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนี้ เซียนมาเยือนตรงหน้า ตากลับไม่มีแวว ในใจเถ้าแก่เหอ พลันบังเกิดความเลื่อมใส เมื่อมองชายชราตรงหน้าอย่างละเอียดอีกครั้ง เห็นอีกฝ่าย ผมเผ้าหนวดเคราขาวโพลน ใบหน้าอิ่มเอิบสดใส น่าจะเป็นยอดคนผู้หลุดพ้นจริงๆ แม้มันจะไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดยอดคนผู้หลุดพ้น ถึงมีสารรูปเหมือนซินแสดูดวงธรรมดา หนำซ้ำดารุณีน้อยที่มาด้วยกัน ยังทำหน้าเบื่อหน่ายเอือมระอา แต่คิดว่าในเมื่อเป็นยอดคนก็ย่อมเป็นธรรมดาที่คนธรรมดาอย่างตนจะไม่เข้าใจ หากเข้าใจตนมิกลายเป็นยอดคนไปด้วยแล้วเหรอ คิดถึงตรงนี้ เถ้าแก่เหอก็ยิ่งค่อมตัวลงจรดพื้น เชื้อเชิญอย่างนอบน้อม ขอรับขอรับนายท่าน เชิญท่านอาจารย์เข้าข้างใน ชายชรารับคำ มือถือลำไพ่เดินอาดอาดก้าวเข้าร้าน ดารุณีน้อยโค้งศีรษะพลางยิ้มฝืดๆหันไปกล่าวกับชายที่หิ้วสัมภาระว่า ท่านนักพรตพวกเราเข้าไปสักครู่เถอะ ชายผู้นั้นตอบรับเดินตามเข้ามานั่งโต๊ะเดียวกัน ตอนวางสัมภาระบนเก้าอี้ข้างๆ มีเสียงดังตุบ ดูท่าทางหนักอึ้งไม่ใช่เล่น พวกนั้นก็คือโจอีเซียนกับเสี่ยวหวนสองปู่หลาน ส่วนอีกหนึ่งก็คือนักพรตหมาป่าแห่งพรรคหลอมโลหิต ซึ่งหลังจากออกจากบึงมรณะแล้ว ก็ติดตามโจอี้เซียนกับเสี่ยวหวนตลอดมา ท่องเที่ยวไปทั่วหล้าโดยยึดถือปฐพีเป็นบ้าน ในตอนแรกโจอี้เซียนยังมิใคร่จะยินยอมนัก ค่อยหาเรื่องพูดจาเยาะเย้ยถากถางไปแทบทุกวัน แต่นักพรตหมาป่าคล้ายจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ถึงกับทำเป็นหูทวนลม เสี่ยวหวนเป็นคนมีจิตใจดีงาม จึงมักจะเอ่ยปากปกป้องคอยเถียงแทนให้ แม้นางจะอายุยังน้อย แต่มีฝีปากคมกริบ บ่อยครั้งที่ต่อปากต่อคำทำเอาโจอี้เซียน แม้จะผาดโผนในยุทธจักรมานานต้องสะอึก โชคดีที่ผ่านไปนานแล้วมันค่อยๆค้นพบว่า นักพรตหมาป่าที่ร่วมทาง ใช่ว่าจะมีแต่ส่วนเสีย อย่างเช่นปกติ สัมภาระหนักๆ ที่สองไหล่ของตนต้องแบก บัดนี้สามารถโยนให้กรรมกรรับผิดชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรรมกรคนนี้พอสบตากับเสี่ยวหวนที่มองอย่างเกรงใจถึงกับไม่ปฏิเสธ ตรงกันข้ามกับดีใจที่ได้ทำอีกด้วย ส่วนข้อดีอื่นๆ ก็อย่างเช่น เดินทางกลางป่าแล้วเจอสัตว์ร้าย ระหว่างทางพบเห็นปีศาจ ข้ามเขาเจอโจรปล้นชิง ย่อมต้องส่งจอมยุทธหมาป่าคนนี้ออกไปจัดการ ดังนั้นตลอดทางโจอี้เซียนจึงรู้สึกว่า ท่องเที่ยวมาตลอดชีวิตยังไม่เคยสะดวกสบายเหมือนช่วง 2-3 เดือนนี้เลย ถึงกับแค้นใจที่มาเจอนักพรตหมาป่าเสียแต่เนิ่นๆ ช่วงนี้พวกมันวกกลับมาท่องเที่ยวสถานที่เดิม เดินทางผ่านถนนสายเก่านี้โจอี้เซียนมีความจำเป็นเลิศ ถึงกับจำเถ้าแก่ร้านเล็กๆสองข้างทางอย่างเถ้าแก่เหอได้ จึงแสร้งทำตัวเป็นยอดคน คิดจะหยอกเถ้าแก่เหอให้แตกตื่นตกใจเล่นสักครา เมื่อเห็นอีกฝ่ายพินอบพิเทาตนเองเช่นนั้น โจอี้เซียนก็กระหยิ่มย้องย่องใจ วางท่าสั่งอาหารมาหลายจาน รอจนเถ้าแก่เหอเข้าไปหลังร้านแล้วก็หันมาหาเสี่ยวหวนกับนักพรตหมาป่าเพื่อคุยโว แต่กลับเห็นทั้งสองกำลังเบิกตาอ้าปากค้าง โจอี้เซียนจึงถามอย่างสงสัย นี่พวกเจ้าเป็นอะไรไป นักพรตหมาป่าชี้นิ้วไปที่โต๊ะตรงมุมห้อง ดูเอาเองเถอะ โจอี้เซียนถลึงตาอย่างไม่พอใจ แต่พอหันไปก็ต้องสะดุ้งตกใจโหยง ตรงมุมห้อง ท่ามกลางลำแสงสุดท้ายของแสงอาทิตย์อัสดงที่ลอดผ่านหน้าต่าง เห็นชายคนหนึ่งฟุบหน้าหลับอยู่บนโต๊ะ วานรสามตาที่นั่งอยู่บนนั้น ก็จ้องมองกลับมา เสี่ยวหวนอุทานออกมาอย่างเบาๆว่า เจ้าเทา แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่แอดมินด้วยนะครับ และนอกจากนี้ถ้าหากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนแอดมินก็สามารถบริจาคได้ทางช่องทาง description ด้านล่างที่แอดมินทิ้งไว้ แล้วยังไงพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ